อย่าตอบกลับชาวเน็ต ดราม่าแอนนาเสือ ถือกระเป๋าหนังอย่างเฉียบ เป็นอีกหนึ่งนางงามที่ทั้งสวยและจิตใจดีสำหรับมารีญาพูลเลิศลาภมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2017 ที่เคยได้โพสต์ข้อความติแอนชิลีสก๊อตแคมมิส มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2021 ปมถือกระเป๋าหนังสัตว์ที่ถือเป็นอีกหนึ่งเคสถึงการทรมานสัตว์ จนถูกชาวเน็ตทัวร์ลงวิพากษ์วิจารณ์ถึงคอมเมนต์ที่ผิดที่ผิดเวลา ล่าสุดมารีญาโพสต์รูปภาพของแอนนาเสืองามเอี่ยมมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2022 ซัพพอร์ตนางงามรุ่นน้องที่บินไปเข้าร่วมการประกวดมิสยูนิเวิร์สในขณะเดียวกันก็มีชาวเน็ตนำภาพดังกล่าวไปโพสต์ลงโซเชียลเขียนแคปชั่นว่า เอาจริงเห็นแอนนาถือกระเป๋าลายงูหลามก็แอบกลัว พร้อมกับแปะภาพคอมเมนต์ของมารีญาเมื่อปีที่แล้วไว้บนภาพของแอนนาเสือ ทางด้านมารีญาก็ตอบกลับแบบเฉียบผ่าน IG Story ว่า และแล้วคอมเมนต์ของมารีญาจากปีที่แล้วก็มีคนนำกลับมาใช้แปะบนรูปของปีนี้ขอบคุณนะคะ แต่จะดีมากเลยถ้าเราจะใส่ใจว่าที่มาของวัสดุที่นำมาใช้นั้นทำมาจากอะไร น่าเสียดายที่คนกลัวมารีญาจะไปคอมเมนต์บนภาพ Fashionable Unethical Fashion มากกว่าเห็นความสำคัญของหลายชีวิตที่อาจถูกฆ่าเพื่อให้มนุษย์ดูดี ที่มารีญานะคะก็ได้เห็นภาพนั้นแล้ว ทางด้านมารีญาเนี่ยก็ได้เอาภาพนั้นเนี่ยมาขึ้น IG Story พร้อมกับเขียนอธิบายค่ะ สาวมารีญาเนี่ยบอกด้วยว่าคอมเมนต์จากปีที่แล้วก็ได้นำกลับมาใช้ในปีนี้นั่นเองค่ะ ขอบคุณนะคะ แต่ว่าจะดีมากเลยถ้าเราใส่ใจว่าวัสดุนั้นที่นำมาใช้นั้นทำมาจากอะไร แต่น่าเสียดายที่คนกลัวว่ามารีญาเนี่ยจะไปคอมเมนต์บนรูปภาพของแอนนาเสือนั่นเองค่ะ งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตหลายคนเนี่ยถึงกับแอบกลัวนิดนึงค่ะ แต่สาวมารีญาเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ งานนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ และขอเป็นกำลังใจให้กับแอนนาเสืองามเอี่ยมด้วยนะคะ ที่จะไปประกวด Miss Universe ในปีนี้นั่นเองค่ะ ยังไงถ้าเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ